วันนี้นะครับ ต้มยำเล้งใส่หมูสามชั้นนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกแห้ง เครื่องต้มยำใส่ลงไปแล้ว จากนั้นใส่เล้งลงไปเลยนะครับ เล้งเราเปื่อยแล้ว ใส่สามชั้นลงไปเลยนะจ๊ะ ปรุงรสชาติด้วยบักพริกเผานะครับ หนึ่งกระเป๋า เพิ่มความเจ้มจ้นด้วยนมสดนะครับ เกลือครับ น้ำปลานะครับ น้ำมะนาวนอนได้นะครับ มะนาวแป้น น้ำตาลนะครับ นิดหน่อย พ่อใหญ่ซูไซ ขึ้นฉ่ายนะครับ เพิ่มความหอม <laughs> เรียบร้อยครับ ต้มยำน้ำข้นพริกเผานะครับ มากินข้าวนำกันครับ